ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยครับในเรื่องประโยคซับซ้อนนะครับ เมื่อวานนี้เราไป เรียนไปแล้วประโยค ซับซ้อนชนิด ประโยคความเดียวที่ซับซ้อนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องประโยคความรวมที่ซับซ้อนนะครับ ประโยคความรวมที่ซับซ้อนคืออะไร คือประโยคความรวมที่มีส่วนย่อย เป็นประโยคความรวม เดียวกันนะครับ หรือ ประโยคส่วนย่อยเป็นประโยคความซ้อนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในชนิดแรกนะครับ ประโยคความรวมที่ ซับซ้อนซึ่งมีส่วนย่อยเป็นประโยคความ รวมเดียวกันนะครับ หมายถึงประโยคที่ มีประโยคมารวมอยู่มากกว่า สองประโยคขึ้นไปนะครับ โดยมีประโยคใหญ่เป็นประโยคความรวม และมีประโยคย่อยเป็นประโยคความรวมเช่นเดียวกันนะครับ ข้อสำคัญ คือนักเรียนจะต้องสังเกตบทเชื่อมเป็นหลักนะครับ บทเชื่อมว่ามันเชื่อมคำว่าอะไรนะครับ อย่างเช่น พ่อและแม่ปลูกต้นไม้ แต่ลูกและหลานดูโทรทัศน์นะครับ ประโยคความรวมก็จะเป็นพ่อ และแม่ปลูกต้นไม้นะครับ ประโยคความเดียวก็จะเป็นพ่อปลูกต้นไม้ แม่ปลูกต้นไม้นะครับ แล้วเขาก็มีบทเชื่อมอยู่หนึ่งคำนะครับ ก็คือคำว่าและ มันก็เลยกลายเป็นประโยค รวมนะครับ ส่วนบท เชื่อมอีกตัวหนึ่ง ถ้าเราแยกออกมาเป็นประโยคนะครับ ก็มีคำว่าแต่นะครับ เพราะว่าพ่อและแม่ปลูกต้นไม้แต่ ลูก และหลานดูโทรทัศน์ เขาบอกว่า นักเรียนจะเห็นได้ว่าประโยคความรวมที่ซับซ้อนนี้แยกได้เป็นประโยคสามัญอยู่สี่ประโยคนะครับ เป็นประโยครวมได้สองประโยคนะครับ โดยมีประโยคใหญ่เป็น ประโยคความรวมซับซ้อนนะครับ ตัวนี้ก็คือ ประโยคความรวมที่ซับซ้อนซึ่งมีส่วนย่อยเป็นประโยครวมด้วยกันนะครับ ทีนี้เวลานักเรียนจะแต่งประโยค นักเรียนจะต้องสังเกตบทเชื่อมคำเชื่อมนะครับ ว่าเราจะแต่งประโยคไปใน ทิศทางไหนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ประโยคความรวมที่ซับซ้อนซึ่งมีส่วนย่อยเป็นประโยคซ้อน นะครับ หมายถึง ประโยคซับซ้อนที่มีประโยคใหญ่ เป็นประโยค ความรวมและมีส่วนย่อยเป็นประโยคความซ้อนนะครับ หรือว่าประโยคซ้อนนะครับ อย่างเช่นวนิดาซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัลครูดีเด่น แต่ส่วนประจักษ์ซึ่งเป็นผู้จัดการธนาคารได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นนะครับ ตัวนี้ถ้าเราแยกออกมานะครับ ประโยคความซ้อนก็คือวนิดาซึ่งเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่น ถ้าเป็นประโยคหลักนะครับวนิดาได้รับรางวัลครูดีเด่น บทเชื่อมก็จะมีคำว่าซึ่ง ประโยคย่อยก็จะเป็นวนิดาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเห็นไหมครับ มันจะเป็น ประโยคย่อยออกมา แล้วก็มีประโยคหลักนะครับ ส่วนบทเชื่อมก็จะมีส่วน ส่วนตัวนี้ก็คือประจักษ์ซึ่งเป็นผู้จัดการธนาคารได้รับ รางวัลครูดีเด่นนะครับ ตัวนี้ก็คือ การเชื่อมของแต่ละส่วนแต่ละประโยคนะครับ ทีนี้มาดูตัวที่สามนะครับ ประโยคความรวมที่ซับซ้อนซึ่งมีส่วนย่อยเป็นประโยคซ้อน เป็นประโยคซับซ้อนนะครับ ก็หมายถึงประโยคความรวมซับซ้อนมีส่วน ย่อยเป็นประโยคความเดียวกับประโยคความรวมบ้างนะครับ ส่วนย่อยเป็นประโยค ความเดียวกับประโยค ความซ้อนบ้างอย่างเช่น จ๋าไปชายทะเล แต่ พ่อ ไปเชียงใหม่ และแม่ก็จะไปด้วย ประโยคความเดียวก็คือจ๋า ไปชายทะเลนะครับ บทเชื่อมก็จะมีคำว่าแต่ ประโยคความรวมก็จะเป็นพ่อ จะไปเชียงใหม่และแม่ ก็ จะไปด้วย ตัวนี้คือประโยคความรวมก็คือไปทิศทางเดียวกันนะครับ ส่วนเป็นประโยคความเดียวก็จะเป็น พ่อจะไปเชียงใหม่ แม่ จะไป เชียงใหม่ด้วย ก็จะมีบทเชื่อม จะเป็นคำว่าและ แล้วก็คำว่าก็สำหรับนักเรียนที่จะแต่งประโยคพวกนี้นะครับ นักเรียนจะต้อง นำบทเชื่อมเข้ามาในประโยคนั้นๆ ในแต่ละชนิดนั้นๆนะครับ ว่าเราจะทำให้เป็นประโยคความเดียว ถ้าเชื่อมเข้ามาแล้วจะที่จะเป็นประโยคความรวมที่ซับซ้อน เราจะต้องไปดูคำเชื่อมของมันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบ การสอนในเรื่องประโยคซับซ้อนนะครับ ไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ